สวัสดีครับสวัสดีครับเอกเด็กฮอกกันฮอกเด็กพอเด็กท้องเด็กพอเด็กพอเพียง สวัสดีครับทุกคนครับ ผมก้องตีท้ายคอมนะฮะและตอนนี้เราอยู่ที่หน้าออฟฟิศ The Shock เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อของแบบเรื่องของการเห็นผี ผมว่าจะลองเข้าไปเช็ควิญญาณที่บ้าน พี่ป๋องเนาะที่บ้านหรือว่าออฟฟิศไว้เนี่ย ออฟฟิศขอเช็คหน่อยว่าที่นี่มีวิญญาณหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทุกคนครับของจริงว่ะ เห็นวิญญาณแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยผีผี ผี
เฮียอะไรวะ
ผี
บ้าผีบอกเลย
ผีคนแก่
กูยังไม่ตายกูนึกว่าถีบเลย
เดี๋ยว
โอ
พ่อบอง้
ย
ผมมาหาพ่อบองเนี่ยแหละ
โอ
จะมาดูแบบวิญญาณ
้ กูยังไม่ตาย
ผมอยากจะลองเช็คออฟฟิศว่าที่เนี่ยมีวิญญาณจริงไหมเพราะว่าเห็นพ่อเนี่ยทำรายการเกี่ยวกับผีใช่ไหมจริง
อ่า ใช่
ๆที่เนี่ยมีทั้งแบบผีบ้านผีเรือนมีแน่นอนผีบ้านผีเรือน แต่ว่าที่เนี่ยจะมีแบบผีบางอย่างที่ผมเข้ามา
เดินเข้ามาเมื่อกี้สัมผัสได้ว่าเฮ้ยตัวนี้แรง
นี่แหละผมขอแยกเข้าไปข้างในได้ไหมพ่อ
ไม่ให้เข้าได้ไหม
ฮะ
ไม่ให้เข้าได้ไหม
เข้าเถอะเดี๋ยวจบรายการไม่ได้
เฮ้ย
เอางี้พ่อเดี๋ยวผมมาแล้วให้สัมผัสทีเดียวเพราะว่า ผมเองรู้สึกอึดอัด
เฮ้ย
ของจริง
เฮ้ย เมื่อกี้มึงวางดีๆอ่ะ
จริงลุง
สักพักมันก็กิ้งหล่นเองเว้ย
จริงครับพ่อแค่ไป
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ถ้าพ่ออยากเห็นเหมือนผมใช่ไหม พ่อต้องใส่ตัวนี้เอาไว้
ใช่ครับ
มันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นผ้าสามสีป่าสามช้า
ปะสามช้า
สามช้า
โอ้ สมองไปหมดเลยนะ
ตอน
สโลเลยสิ
ใช่พอเนี้ยมันเป็นแบบว่า ผ้าผูกคอของคนตาย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เป็นผ้าผูกคอแต่ว่าเป็นผ้าผูกคอที่แบบเอาไว้ทำงาน
มึงก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
ขออนุญาตนะพ่อนะขออนุญาตนะพ่อ
เจนกูอ่ะสนุกกับมึงแล้วเฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะ
ขออนุญาตนะพ่อนะอันนี้พอจะสัมภาษณ์พอ
อันนี้มืออะไรวะ
ไม่ได้สัมผัสเรื่องของ
เรดาร์อย่างเงี้ยเหรอ
เรดาร์ได้ยินเสียง อึดอัด
นั่น
อึดอัดพ่ออึดอัดพ่อครับ
นั่นคอไม่หมดแล้วตอนนี้ มันมีใครมาบีบคอกู
หมอนวดหมอนวดบีบคอ
ทำ หมอดูเฮียล่ะ
พ่อต้องจับอันนี้วิญญาณ
จับใช้สิเนาะ
ใช่จับเป็นสีไว้ครับเดี๋ยวผมจะท่องคาถาให้รู้สึกแบบสัมผัสแล้วก็ใช้ขี้ผึ้งทาครับ
มันทำมาจากอะไรเนี่ย
ผงเก้าป่าช้า
เก้าป่าช้า
จะไม่มีสามป่าช้า
เมื่อกี้สามนี่เพิ่มมาอีกหกเป็นเก้า
ใช่ครับ เป็นเก้าอันนี้อาถรรพ์
อ๋อนี่หนักกว่า
อาถรรพ์ก็
อ๋อเหรอนี่คือมึงว่างไปตามป่าช้า
อาจจะตั้ง109ป่าช้าก็ได้แล้วแต่ตั้ง
แล้วแต่เราอ๋อ
เป็นเก้าป่าช้าไปเลยอะไรเงี้ยใช่ฮะ
เหรอ เหมือนผีเจาะปากไว้พูดนะมึงเนี่ย
พี่ อยากให้พ่อได้สัมผัสอะไรเงี้ย
ล้างออกไหม
อันนี้อ๋อไม่ออกพ่อมันเป็นแบบ
กูบอกทีวีก็จะหน้าตาก็จะดำนี่แหละ
พ่อก็จะเห็นวิญญาณ
นึกอยากจะท้าก็ท้ากู
ใช่
เอาเหรอ
พ่อนะโดยตรงจุดนี้ครับพ่อ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
สามตา
อ๋อสามตาเทพสามตา
เทพสามตาพ่อปึ๊บ
โอ้ตายแล้ว
ขออนุญาตแล้วพ่อนะ โอเคผมท่องนะให้พ่อได้เห็นวิญญาณอะไรบางอย่างที่พ่อเก็บมานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบเป็นตุ๊กตานางรำหรืออะไรบางอย่างที่พ่อรับมาหรือเปล่านะให้กระทานางหนำหลำหน่อยนั่นนะนางน้ำนางหลำนะ
อะไรนะ
กระถานางรำมาพ่อ
อ๋อก
ระถานางรำอะไรเงี้ยแต่พ่อท่องตามผมไปนะ
โอเคโอเค
เอ็น
อะไรวะหำ
ไอ้น้อง
หำ
ให้กระหอม
มึงเรียกทำไมมึงจริงตัดเชี่ยเฮ้ย
กูไม่ได้เรียก
พ่อเรียกพ่อเรียกมาถามเมื่อกี้นะพ่อเรียกอยู่
กูไอเลยกูไม่ได้เรียกไอ้ตัวนี้มันเรียก
พ่อนางรำของจริง
มึงเอากูกลับมา เมื่อคืนมึงไปไหนมา
เมื่อคืนกูทำงาน
เมื่อคืนมึงไปรัชดา
กูไม่ได้ไป
ไปรัชดา
มึงไปรัชดา
กูไม่ได้ไปนานแล้ว
มึงเรียกเบอร์ตองมาด้วย
เบอร์ตองด้วย
พ่อว่าถ้าเหงามาออฟฟิศพ่อได้นะหนู
กูไม่เคยพูด
แล้ว มึงก็เรียกกูมาด้วย
แล้วกูจะเรียกมึงทำไม
ก็อยู่ข้างเบอร์ตองอ่ะ
โอ้ย
ร้อนชิบหายเลย
มึงก็เข้าไปอยู่ได้เนาะ
ผมรอพ่อมาเป็นชั่วโมงเนี่ย
โอ้
แล้วพ่อมาช้างเลยเนี่ยโอ้
นางรำพ่อ
กูตัวเหี้ยเลยเนี่ย
โคตรร้อนเลยสวัสดีพ่อป๋อง
สวัสดีครับพ่อป๋องสวัสดีครับผม
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเข้ารายการตีท้ายคอมหน่อยเป็นท่าเป็นหน้า
พอดีรายการผมเขาจะมีสโลแกนนิดหนึ่ง
ได้ครับ
ตีท้ายคอมมันจะมีท่า
มีท่าแต่ว่าต้องเดี๋ยวพ่อต้องทำตามไปนะ
โอเค
ตี
ตี
ท้าย
ท้าย
คอม
คอม
พร้อมกันนะครับพบกับรายการ
ตีท้ายคอม
พี่ป๋องกพลนะครับผม
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยขออนุญาตถอดได้ไหม
กลัวไหมฮะพ่อป๋องกลัวไหมเมื่อกี้
ตกใจ
ใจมากกว่าเคยเจอผีแบบนางรำแบบนี้ไหมฮะ
ถ้าแบบ ในความเป็นจริงเลยเราไปถ่ายทำตามนอกสถานที่ก็ไม่เคยเจอแต่อาจจะมีคนเคยเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องผีเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ได้ครับ
ข้างบนมาถึง The Ghost แล้ว
The Shock The Ghost วาซีเอมึงมาถึงออฟฟิศปะเนี่ย
คนละช่อง
มึงเนี่ยนะหลังๆกูเจอใครอำกูแต่พูดเรื่องเนี้ย
ศึกษาเขาหน่อย
ผมดูบ่อย
ดู The Shock
The Ghost
จับแม่งแทงเข่าเลยเฮีย
ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศพี่ป๋องกันเลยดีกว่าครับข้างบนว่าเขาจัดรายการกันยังไงเนาะ
ได้ครับ
ได้ครับเขาไปดูหน่อยนะพ่อ
เชิญครับ
ว้าว
ที่จัดรายการกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ออฟฟิศร้างเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะไม่มีคนทำงาน
เขาเซ็ตเขาเซ็ตถ่าย
คืออันนี้เซ็ตถ่ายเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาก็มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
มึงก็คิดหน่อยทีมงานเขาร้องล่างก็มึงมาใช้พื้นที่เขา
คนบ้าอะไรทำคนเดียว
คือกูนั่งคิดปั๊บเสร็จแล้วกูไม่รีบปั๊บกูวิ่งไป
รีบไปจัดไลฟ์ต่อ
เอาวิ่งไปไหนต่ออ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวิ่งมาครับอ่ะ
คนเดียวทำทุกอาชีพ
แล้วกูรับโทรศัพท์ไว้ว่าไงครับติดต่อ
อ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
พ่อนี่ค่ะ พ่อขยันเกิน
ก็คิดว่าแบบทำคนเดียวก็ไม่เห็นมีค้นนะอ๋อมันมีทีมงานแต่ว่าเขาอยู่ล่าง
โอ ย มันมี
เขาเริ่มงานกันกี่โมงอะพ่อออฟฟิศเนี้ย
ก็ เย็นๆมาสัก5 โมง 6 โมงเย็นเลิกกันมาสักตี 3
2 ทุ่ม สอง
เลิกงาน2 ทุ่มเข้าทุ่มเลิก2 ทุ่มกูบ้าเลยเนี่ย
อ้าวแล้วพนักงานนี่มีกี่คนนะพ่อ
ประมาณสักรวมทั้งหมดเลยประมาณสักเกือบ10 คน
โอ้
เยอะนะ
คร่าวๆตำแหน่งอะไรบ้างคร่าวๆก็ได้พ่อ
แอดมิน
อ่า
แล้วก็คนที่ทำเกี่ยวกับตัดเป็นคลิปย่อยเรื่องย่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ editor
แล้วพ่อทำหน้าที่อะไรพ่อ
ไม่ได้ทำอะไรก็มีหน้าที่มาจัดรายการอย่างเดียวเพราะว่าไม่ค่อยได้ตามโซเชียลเท่าไหร่
พ่อทำอะไรบ้าง
อ๋อ
อาจจะเอาเรื่องเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย
ก็แต่ว่าพ่อก็จะเป็นแบบการแบบเล่าเรื่องผีเห็นมีผีที่น่ากลัวที่บอกว่าเอกบอกว่าพ่อกลัว
เรื่อง
เคยเจอผีอะไรนะผีขนุนอะไรนะ
อะไรนะ ผีขนุนนะพ่อ
อันนี้เรื่องคือผีมันหน้าตาเป็นไงผมยังงงอยู่ว่าผีขนุน
อ๋อ ก็หน้าคล้ายเอกนี่แหละแต่งตัวเงี้ยแล้วก็ถือถุงโชคดีแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงแถวเนี่ยต้นมะขามตรงสนามหลวง
เหรอ อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีธีมเป็นนางรำเหรอพ่อ มีด้วยเหรอ
ก็เรียกออนไลน์แมงเดียว
เราเล่นพ่อเราเล่นพ่อ
ใช่โทรเอาเมื่อวานก็เรียกมา2 คนอะไรอ่ะ
แล้วเอาไม่ได้เรียกใช่ไหม
ไม่ได้เรียก
อ่า
ผีขนุน
ผีขนุน
เอาพ่อเอาถามหน่อยแบบออฟฟิศพ่อเนี่ยเริ่มมานะแบบกี่ปีแล้วอะ
จ้ะ
มากี่ปีแล้วเนี่ย
เริ่ม
ที่นี่นะฮะก็หลังจากโควิดตอนนั้นเปิดร้านด้วยแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วยอยู่ตรงคริสตัลพาร์คแล้วช่วงโควิดอ่ะเราก็สนามเขาก็เหมือนกับเอาคืนไปเปลี่ยนไปเป็นสนามเทนนิสเราก็คิดว่างั้นเราก็ย้าย
อืม อื
อยากทำอะไรที่มันอยู่ใกล้บ้านขับรถจากนี่ไปถึงบ้าน5
ม สะดวกสบาย
นาทีถึงอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไกลมากนะ
ไม่ต้องไกลมากไม่อยากอยู่ในเมือง
อ๋อ
ครับ
อ๋อเหรอ
ก็คิดว่าเอาออฟฟิศกับบ้านอยู่ใกล้กันไว้ก็เลือกที่นี่
ครับ
ครับ
ก็เป็นอาคารพาณิชย์3 ชั้น 4 ชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มาทำเป็น4ประมาณสัก4 ปี
4 ปีพ่อทำเดอะโก4 ปี
The Shock
มึงติดใจเลย
โอ้ ย
มึงไปสัมภาษณ์พี่แจ็คไหม
มึงไม่ไปสัมภาษณ์พี่แจ๊ควะหรือพี่แจ๊คเขาไม่ว่างหรือไง
เอาเดอะช็อค
เนี่ยโลโก้กูก็เห็นอยู่เนี่ย
เอาเดอะช็อค
จะทิ่มตามึงอยู่แล้วเนี่ย
ยังอ่านเป็น The Ghost
ไม่วันหลังมึงหาเพื่อนน่ะจะ
ครับ
หา partner มึงหาคนดีๆสิวะ
The Shock นี่ทำมากี่ปีพ่อ
The Shock ก็
เอาตั้งแต่เริ่มเลยพ่อ
ถ้าเริ่มเลยมันโอ้โหเดี๋ยวนะมันเริ่มต้นจาก
ครับ
Smile Shock แล้วก็มาเป็น Ninety Shock สุดท้ายมาเป็น The Shock จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก20
ครับ
กว่าปี
โอ้
ยุคนั้นเป็นยุควิทยุ
วิทยุ
อ่าใช่ใช่
ไม่มีโซเชียล
MM อะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นยุคนั้น FM
อ่า
ครับ
ยุคนั้นมันจะคนจะยังไม่มีโซเชียลการดู entertain คนก็คือทีวีกับวิทยุ
อ่าใช่
ทีวีก็จบประมาณสักเที่ยงคืนปิดสถานีแล้วคนก็จะมาฟังวิทยุ
แล้วทำไมถึงหันมาทำเป็นวิทยุได้
ชอบอาชีพนี้เพราะว่าเคยไปกลับถึงบ้านนั่งแล้วก็เปิดวิทยุ เสียงที่มันออกมาเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราอยากเป็นอาชีพเนี้ยมันสนุกดีเนอะได้พูดได้คุยเปิดเพลง
ครับ
ก็เลยอยากเป็นดีเจตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ประมาณสักม.1 ม.2
แต่ว่าเริ่มแรกไม่ได้เป็นผีแต่ว่าเริ่มแรกเป็นอย่างอื่น
ไม่ no เป็นเพลงปกติตอบจดหมายมีจดหมายส่งมาเปิดจดหมายอ่านจดหมายลำนำตอบจดหมายขอเพลงเล่นเกม
เป็นดีเจเลยอ่ะ
ครับ
ยุคนั้นเลยแล้วก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเป็นผีตอนอยู่สมายเรดิโอ
ครับ
แต่ผมจำว่าพ่อป๋องเป็นคนบุกเบิกเรื่องรายการผีเลยนะ
ยุคนั้นมันไม่มีมันมีอยู่แค่รายการเดียว
ครับ
ในยุควิทยุนะครับมันมีแค่อันเดียว
อ่ะพ่อเดี๋ยวผมขอไปดูพ่อจัดรายการ
ได้ครับ
เฮ้ย
ได้ไหม
อยากเข้าไปดูข้างในว่าข้างในเขาแบบเขาว่าวิธีการจัดเขาจัดยังไงอะไรบ้างนี่
ว่าเป็นยังไง เว้ยนี่เราได้เห็นแบบเป็นเลยฮะ
ของจริง ฮะ
ตัวเป็นๆนะ
เราได้เป็นพี่ป๋องต้องได้เป็นเลย
โอ้
นี่
โอ้ย
อันนี้ที่พ่อจัดรายการคือที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
นี่ ห้องจัดถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่เลยนะพ่อเนาะ ที่แบบล่อลวงเด็กก็คือที่นี่
ไม่ใช่ที่ทำงานที่จัดรายการ
โอ้ย แค่ที่ทำงาน
อ๋อทำงานอย่างเดียวเนาะ
ที่ทำงานสิ
โอ
โอ้
อุ้ย
อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพ่อ
ครับ
พ่อใช้โน้ตบุ๊ก AMD ด้วยเหรอ
ใช่ครับใช้ของ AMD ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นคนที่โลเทคโนโลยี
เฮ้ย ครับ
แต่ว่าคราวนี้ปรากฏว่าน้องๆอ่ะมันก็แนะนำมา
ครับ
แล้วก็ไปได้ตัวเนี้ยที่งานคอมมาร์ต
อันนี้อะไร
มีปากกาด้วยมีปากกาให้ด้วย
อ๋อเหรอ
นี่ปากกาก็จิ้มไปแต่ว่าบอกให้
เอาเป็นทัชเลย
กำลังหัดอยู่นะกำลังหัดอยู่นะ
อ๋อเหมือนว่าแบบไม่ต้องใช้เมาส์ก็ได้ใช้แบบเป็นปากกาแทน
เขาก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใช้แท็บเล็ตเลย
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าโน้ตบุ๊ก AMD เนี่ยมีข้อดีเยอะแยะมากมายว่าเราอาจจะอธิบายได้ไม่ใช่ว่าไม่ดีพอเดี๋ยวเอาว่าเราเชิญตัวแม่มา
โอ
บอ้กกล่าว detail คุณสมบัติต่างๆนั้นให้มันเต็มที่เลยก็แล้วกัน
ได้เลยพ่อ
ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวผมเรียกให้พ่อ
เรียกมา
ผมเรียกให้เดี๋ยวผมเรียกจะได้กระดังดึงบอลเลยชาบอลโฮ อุ้ย
อุ้ยเอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาแล้วเฮ้ย
มาได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เรียกไง
เรียกนี้เลยเหรอ
เรียกอย่างนี้เลยแบบมาไวด้วย
คุณยุ้ยครับอยากรู้ว่า
ค่ะ
โน้ตบุ๊ก ASUS AMD ตัวนี้
ครับ
มีดียังไงบ้างครับ
โปรเซสเซอร์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก AMD นะคะ ชื่อว่า AMD Ryzen AI 9 HX 370 ค่ะ ซึ่งเป็นชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดเป็น AI Generation ที่ 3 แล้วของเรานะคะ สำหรับตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ NPU นะคะ ที่ให้ค่า TOPS ความเร็วสูงสุดถึง 50 TOPS รองรับการทำงานของซอฟต์แวร์ AI ได้ทุกตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะ Copilot Plus นะคะ ที่เป็นซอฟต์แวร์จาก Microsoft นะคะ พร้อมกับการ์ดจอบนชิปเซตนะคะ on board ของเรานะคะ AMD Radeon 890M ค่ะ ยุ้ยสามารถพูดได้เลยค่ะว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอที่แรงที่สุดบนโน้ตบุ๊ก Thin and Light แล้วค่ะ
แล้วผมเห็นว่าคุณยุ้ยครับ
จ๋า
หน้าจอสวยมาก
เนาะ
อุ้ยแน่นอน
ตัวหน้าจอ
เนาะทุกรูขุมขนนะพ่อเนาะ
เห็นทุกรูขุมขน เราเลยนะ
แล้วอย่างนี้คุณยุ้ยครับเราจะหาซื้อได้ไหมครับตอนนี้
หาซื้อได้ค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้นะคะ เรายังมีซีรีส์ที่เป็น gaming ก็มีค่ะ หรือซีรีส์ที่ทำงานค่ะ เราก็ยังมีอยู่ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้ยังไงวันนี้ผมขอของพ่อไปก่อนนะเอาไปใช้งาน
เฮ้ย ไม่เอาที่ของผมไม่เอาคุณไปซื้อเอาดิผมหวงผมหวงของดีผมหวงเลยเนี่ย
ไม่ได้ซื้อมันรอนานเลยแต่พ่อดีไหม
ไปหาซื้อเองไปหาซื้อเอง
ห่วงด้วยนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้โหนี่แบบมาปุ๊บได้ความรู้เยอะ
เฮ้ยโอ้โหเอาไปไหนแล้วยังไม่ได้อะไรหวัดดีลำลา มีเรื่องอะไรหลอนไหม
ตอนนี้มีเรื่องมึงสองคนเนี่ย
แล้วผมมันมีเกมให้พ่อไปเล่น
เอาสิ
ไปเล่นเกมกัน
มีเกมอีก
มีเกมแบบว่ามันเป็นเกมแข่ง challenge กัน
ได้เลย
ไปข้างล่างพ่อไปข้างล่าง
ไปข้างล่างกันดีกว่า
มาพ่อ
ครับผม
เดี๋ยวมาเล่นเกมกับ
หนูหน่อย
ได้สิครับ
ก็คือเป็นเกม Silent Beat นะฮะ
Silent Beat
พ่อเคยเล่นเกมไหมเกม
ไม่เคยครับ เคยเล่นเกมแต่ PlayStation เพย์แรกนะ
Play 1 นะ
Play 1
มันบ่งบอกถึงอายุเลย
กี่ปีแล้ววะ
ก็แก่อยู่นะ อันนี้จะเป็นเกมผีเป็นแนวผีหน่อยเพราะว่าอยู่กับพ่อเนี่ยพ่ออยู่กับวงการผีมานานนะเพราะฉะนั้นเกมนี้มันจะมีเรื่องของ challenge ว่าถ้าพ่อส่งเสียงเนี่ย มันจะมีแบบว่าในเรื่องของเกณฑ์เสียงเนี่ยว่าพ่อเจอผีใช่ไหมมันโดนถูกวุ้มแล้วพ่อมีเสียงออกมาเอามะขามเปียกลูบไปเลย
พ่อพร้อมไหมครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เดี๋ยวรอดู
ไม่ได้แดกกูหรอก
ได้แล้วพ่อเก่งนะพ่อกลัวโดนใช่ไหม
ไม่ได้สิ
พ่อคุยได้ไม่ได้หรอก ศพนิ่งได้ เฮ้ย อ้าวพ่อเอาใคร
นี่
พ่อด้วยพ่อสะดุ้งไหม
ตัวนี้
ไม่เดี๋ยวพ่อสะดุ้งนะ
ไม่กูไม่สะดุ้งกูอย่างนี้กูหลังพิง
จริงเหรอ
กูร้องเลยเมื่อกี้
แบ่งพ่อมั้งดิ
ไม่แบ่งกูไม่โดน
เฮ้ยพ่อมาต่อ
เออไอ้เจ๋งว่ะนะไอ้เจ๋งว่ะ
อันนี้คือไง quest คือทำอะไรหาศพให้ครบป่ะ
เดินปุ่มไหนเดินปุ่มไหน
เดิน W
เดิน W โอเคนะ
จะไปหาศพนะครับผมตอนนี้ยังพูดได้อยู่นะเพราะว่า
จริงๆคุยได้
จริงๆมันคุยได้อยู่เพราะว่าเกมมันยังไม่ได้แบบว่าเริ่มใช่ครับเพราะว่า
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ยัง
ไม่เอาเดี๋ยวไม่มีเกมมาทำไม
อันนี้เราตกใจกันเองคือเริ่มแรกเราจะให้ สมมติถ้ามัน1 ทุ่มเนี่ย มันเริ่มมืดผีจะออก
ผีจะมา
เอามาดิว่าเอามาดิว่าเอามาดิว่า
ท้าทายเลย
อันนี้คือป่าสามช้าพ่อ
เป็นผ้าสามสีป่าสามช้า
ป่าสามช้า
ไอ้ที่เราเล่าตอนต้นเรื่องนะ
ป่าสามช้า
ป่าสามช้า
ใช่ครับที่ผมไปเอา
เก้าป่าช้า
เก้าป่าช้า
ยังจำได้อยู่
อยู่แถวนี้
ถ้าทุ่มหนึ่งนะผีออกนะพ่อ
ทุ่มหนึ่งผีออกสองทุ่มผีกลับเนี่ย
มาแล้วทุ่มหนึ่งละ
เล่นเกมอยู่อะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไร
ตายแล้ว
ใครตาย
ผีฆ่าโดนผีฆ่าดิ
เอ้าตายตอนไหนอะ
เมื่อกี้ก็พ่อไม่หนีอะพ่อเดินเราแต่เดินอะไรอะฆ่าครูฆ่าครู
ฆ่าครูอะไรอะ
ฆ่าครูก็ฆ่าไงตายหนูตายแล้วอันนี้ตาย
โอ้โห โอ้โห
อันนี้
โอ้ โอ้
คือ
โอ้โห
ก็คือลุงบอกไปว่าถ้าพ่อตายต้อง โดนกินหนึ่งช็อตซึ่ง
แต่พ่อกูไม่ตาย
ไปถึงในเกมพ่อ
โอ้ยเอานี่ออกไหมมันเค็มเปรี้ยวเปรี้ยว
อะไรเปล่า
โอ้ยเอาสู้กันดีกว่าขอม่วงกัน
เล่นต่อเล่นต่อ
ขอม่วงอะไรไหมล่ะ กลัวมะขามมาน่ากลัว
เกมไม่เท่าไหร่
เกมไม่เท่าไหร่เลยมะขามน่ากลัว
พ่อเล่นอีกรอบได้ไหมเล่นอีกรอบไหม
เอาที่ไปรอบ
รอบ
สุดท้ายสุดท้ายละ พ่อป๋องเก่งเก่งเก่งหม่ำหม่ำ หม่ำเก่งมาก พ่อป๋องเก่งเก่งหม่ำหม่ำเก่งมากเก่ง
เก่งเก่งเก่งหม่ำหม่ำหม่ำเก่งเก่ง
เพราะว่าเราไปหาศพกันพ่อ ตอนนี้เราอยู่กับพ่อป๋องนะครับพ่อป๋องพาเราไปเก็บศพที่อยู่ด้านล่าง โอ้โหเหินว่ะลงแล้วเหินเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วอย่างนี้เด็กๆเล่นได้ไหมอ่ะ
ได้
จริงเหรอ
เด็กๆประมาณสัก23 24แล้ว
ไม่เด็กแล้วไอ้เหี้ย
ข้างในนี้คิดว่าน่าจะ
ภาพเจ๋งว่ะภาพสวยว่ะ
ภาพแบบ
จริงมาก
ศพ
ใช่เหรอ
ศพ
พ่อเดินไปเลย
อ๋ออุ้ยหมิ่นกินหน้า
มึงได้กินด้วยเหรอ
นี่ไง มันออกมาจาก
พ่อต้องหนีนะครับตอนนี้
กูมุดออกกู พ่อโดนตีแล้ว ไปไหน หันหลังไปไหน กูรู้ที่กูหันหลังอยู่ กูก็มี
โอ้โห ตายแล้วเล่นรู้สึกแบบภาพมันสมจริงเหมือนได้กลิ่นออกมาแบบกลิ่นแบบ กลิ่นเหม็นอะ
อะไรนะ
กลิ่นเน่า
ตรงไหน
แบบนี้นี่เลยเนี่ยกลิ่นแบบ
กลิ่นนี้ป่ะ
ใช่กลิ่นนี้แหละกลิ่นแบบ
โอ้ยเฮียไม่ใช่ละเดี๋ยว กลิ่นปากพ่อเฮีย ไม่เป็นตอนเลยโอ้พ่อโอ้โคตรเหม็นเลย
ไม่ได้
กลิ่นนี้บ้างไม่กลิ่นนี้หรอก
ดีนะพ่อได้ 4D เลยเมื่อกี้ อรรถรสมากเกมเป็นไงสวยไหม
สวยภาพดีมาก
ดีนะ
ภาพสวยแจ๋วเลย
อันนี้มันเป็นจอ OLED 3K เลย
ครับ
นี่แบบภาพจะคมชัดสวยเลยแบบสมจริงไหมพ่อ
สมจริงมาก
โน้ตบุ๊กเล็กขนาดนี้บางเล็กขนาดนี้ด้วยชิป Ryzen AI
โอ้โหสุดยอดวันนี้ขอบคุณพ่อป๋องมากนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากน้องก้องน้องเอกโอ้โหเก่งมาก
ตอนนี้พ่อป๋องมีผลงานอะไรบ้างครับฝากหน่อยครับตอนนี้
ก็งานสมมติก็จะเห็นกันตามรายการต่างๆไปเป็นคอมเมนต์บ้างไปเป็นกูรูบ้างแต่ว่างานหลักคือ The Shock ก็ทำรายการวิทยุออกทางช่อง YouTube ก็ช่อง The Shock แล้วตอนนี้ก็จะมี หนังสั้น on ทางช่อง The Shock TV เป็นเรื่องเล่าในรายการที่เอามาทำเป็นภาพให้ดูกันอะไรเงี้ยครับ
ครับผมรอติดตามได้เลยนะครับผมนะ
ฝากติดตามด้วยฝากให้น้องๆช่วยไปแชร์หน่อยก็แล้วกันขอบพระคุณครับขอบพระคุณมาก
ได้ครับผม
สุดท้ายแล้วพ่ออยากให้ฝากแบบถึงเด็กรุ่นใหม่หน่อยอะไรเงี้ยที่แบบมีความฝันหรือแบบอยากจะทำในสิ่งที่ฝันแต่ยังไม่ได้เริ่มสักทีอะพ่อ
คือเชื่ออย่างหนึ่งเพราะได้เจอน้องๆหลายคนแล้วเราเชื่อว่าเด็กรุ่นนี้เก่งเราเชื่อว่าเด็กยุคนี้เขาจะมีวิธีการในการเอาตัวรอดได้ในสิ่งที่เขาเจออะไรเงี้ยและส่วนตัวชื่นชมเด็กๆอยู่แล้วฉันอยากทำอะไรลุยเลยเราเห็นเด็กๆหลายคนที่แบบว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบสิ่งนั้นชอบสิ่งนี้เมื่อคิดแล้วลุยเลยโอกาสมันมาแล้วเลยปัจจุบันนี้มันไม่ต้องเหมือนสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้มีมือถือมีอะไรมันก็พร้อมแล้วก็ลุยได้เลย
ครับผม พร้อมแล้ว มือถือตัวเดียวก็คือถ่ายคอนเทนต์ได้แล้ว
ใช่
ลุยสามารถลุยได้เลยยาวๆเลย
เนี่ยแล้วจะเก่งอย่างสองคนนี้
โอ้ยขอบคุณมากพ่อ
โอ้ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
อ๋อเก่งนะครับผม
เอามาขามอีกไหม
พอแล้ว
ได้ครับก็ฝากทุกคนนะครับฝากติดตามทั้งFacebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ Notebook Station นะครับผมก็ EP หน้าจะเป็นใครฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพ่อป๋องมากนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณเด็กๆครับขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณครับผมครับสัวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังไงต่อเดี๋ยวเราไปเล่ารายการกันต่อไหมพ่อ
ไม่เอาแล้วมึงกลับบ้านเถอะไปล้างหน้าก่อน
มี อีกเรื่องหนึ่งนะพ่อ
ไม่อยากฟังแล้วไม่เอาแล้ว
เรื่องเด็กเอ็นอะไรเงี้ยพ่อ
ได้ไหม
เดี๋ยวตายคาอกเนี่ยเหรอ
ได้พ่อขอบคุณมากครับโถโถ
ผีนี้ก็น่ากลัว
ผีอะไร
นี่เพื่อนผมไปเจอผีมาล่าสุดไปเจอผีแดงมาผีแดงเนี่ยเขาเหมือนรับตัวใหม่เข้ามา
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
แล้วนะ รับตัวใหม่เข้ามาแบบเก่งๆไงนะวะ
ก็ไม่ได้เก่งนะก็ธรรมดานะ
อาร์เซนอลพ่อจะรับมือยังไงอะไรเงี้ย
อาร์เซนอลดีกว่า
แล้วอาร์เซนอลพ่อทำไงอ่ะ
อาร์เซนอลดีกว่าอาร์เซนอลดีกว่าไม่ได้รับมือไงก็ทีมอาร์เซนอลมันเก่งกว่าอันดับก็ดีกว่าอยู่แล้ว
ไม่ หรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้กลัวเป็นแบบคุกกี้อาร์เซนอลเนี้ยนะ
แล้วตบคว่ำคุกกี้อาร์เซนอล
พ่อชอบอาร์เซนอลใช่ไหม
ชอบอาร์เซนอลครับ
อ๋อเห็นแบบพ่อเขาชอบตั้งแต่เด็กเลยนะ
อ๋อ
ชอบแบบป .4
โอ้ย
ชอบอาร์เซนอล
ชอบอาร์เซนอลดิ
อ๋อ
เพราะ
กูเล่นอะไรล่ะ
โลโก้เขาเป็นรูปปืนใหญ่แล้วของเราพอมองมาเราก็ใหญ่นี่หว่า
อ๋อ
หมายถึง
ไอ
ขา
ไข่
on air ได้นะ
เอาไหน
อย่างนี้เลย
ได้